สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ที่รักทุกๆท่านครับ วันนี้พามาชมต้นทุเรียน ต้นหนึ่งนะครับ ผมได้ทดลอง ตัดต้นนะครับ ต้อง คุยก่อนหน้านี้ก่อนนะครับว่าทุเรียนต้นนี้นะครับ มีลักษณะ ไม่โต ไม่ตายนะครับ แต่ มีแนวโน้ม ไปทางที่เขาจะตายมากกว่าครับ ผมก็เลย ตอนแรกนะครับ คิดแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ก็เลย ได้นำต้นทุเรียนอีกต้นหนึ่งมาปลูกไว้ ไกลๆเขานะครับ เผื่อว่า ต้นโต เขาตายนะครับ หลังจากนั้นผมก็คิดว่าจะ โค่นต้นนี้ออกนะครับ เลยลองคิดไตร่ตรองอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่โค่นดีกว่าครับ ผมก็เลยทำการทดลอง ตัดต้นออกกลางต้นนะครับ ปกติต้นทุเรียนต้นนี้ก็จะสูงอยู่ประมาณ 3 ถึง 4 เมตรนะครับ ผมก็เลยตัด สูงจากพื้นดินประมาณ 1.50 เมตรนะครับ ตัดเฉียงนะครับ ตัดออกเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ถึงยังไงเขาก็ต้องตายนะครับ ผมก็เลยเว้นกิ่งไว้ 3-4 กิ่งนะครับ หลังจากที่ผมทดลองตัดไป ก็ใช้เวลา 2-3 เดือนนะครับ ก็ได้มีแขนงแตกขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยเลือก แขนงที่สวยที่สุดนะครับ เป็นกิ่งกระโดงนะครับ ไว้ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ ซึ่งผมไม่มีภาพประกอบนะครับ ก่อนหน้านี้ทุเรียนต้นนี้ใกล้จะตายนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมาบอกนะครับว่าทำไมตอนตัดต้นผมจึงไม่ถ่ายให้เพื่อนๆดูครับ ทุเรียนต้นนี้ได้แตกแขนงขึ้นมา เป็นยอดใหม่ สวยมากครับ นี่ครับ เพื่อนๆครับ แตกแขนง ขึ้นมา สวยมากนะครับ เป็นกิ่งกระโดง สูงขึ้นประมาณ 1 เมตรแล้วนะครับ นี่ครับ สวยครับ ผมก็จะ ไว้เขาแบบนี้เลยนะครับ เมื่อตัดยอดของเขาออกแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า กิ่งด้านข้างก็แผ่ขยายไปยาว ไกลนะครับ ทำให้กิ่งด้านข้าง มีความอวบ สมบูรณ์ ใหญ่ขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะครับ นี่ครับ หลังจากตัดแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆใช้ปูนกินหมากปูนแดงนะครับ ป้ายทาบริเวณนะครับ นี้นะครับ ให้เต็มครับ สาเหตุที่ผม ไม่ตัดให้เพื่อนๆเห็นนะครับเพราะว่าการตัดแบบนี้ เป็นการทดลองของผมนะครับครั้งแรกครับ ซึ่ง ถ้าผมไม่แน่ใจแล้วก็เมื่อตัดไปแล้ว ไม่ได้ผลหรือว่าผลที่ออกมาไม่ดีที่ควรนะครับผมก็จะไม่นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆรับชมนะครับ สิ่งที่ผมถ่ายแล้วก็ นำมาแบ่งปันเพื่อนๆล้วนเป็นสิ่งที่ผมทดลองมาแล้วก็ได้ผลเป็นอย่างดีครับผมจึงนำมาแบ่งปันครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับสวัสดีครับ